สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้ช่องสายรุ้งเองค่ะก็มีเรื่องราวข่าวคราวที่จะมาบอกกล่าวเล่าให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราได้ฟังกันอีกแล้วนะครับว่า วันนี้นายประยูรสิทธิ์คณานุรักษ์ก็ได้มีบทความมาฝากแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราว่า จะเป็นตลกร้ายยางพาราหรือไม่อย่างไรนั่นเองครับ เพราะว่าเมื่อเดือนก่อนเราจะเห็นข่าวทางบริษัทบริดจสโตนผู้ผลิตยางล้อรายใหญ่ของโลกออกข่าวว่าทางบริดจสโตนประเทศญี่ปุ่นได้จัดทำฐานข้อมูลด้านยางพาราโลกหรือที่เราเรียกกันว่า Big Data นั่นเองคิดว่าเป็นเพราะในปีที่ผ่านมาผลผลิตยางพาราของประเทศไทยและทั่วโลกได้ลดลงนั่นเองเนื่องจากสภาวะการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศฝนตกหนักน้ำท่วมแห้งแล้งมากประกอบกับในพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทยยังพบโรคใบร่วง โรคอุบัติใหม่ของยางพารานั่นเองกินพื้นที่รวมเกือบ2ล้านไร่โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสกินพื้นที่ถึง 700,000 ไร่ทำให้ผลผลิตยางพาราลดลงกว่า 60% ในภาคใต้นั่นเองจากข่าวข้างบนบ่งบอกว่าเป็นข่าวดีของพี่น้องชาวสวนยางที่จะได้เห็นราคายางพาราที่ 60 บาทต่อกิโลกรัมนั่นเองแต่เมื่อ 3 วันก่อนได้มีผู้บริหารของบริษัทในกลุ่มที่เราเรียกกันว่า5เสือแต่ตอนนี้เสือได้แปลงร่างเป็นมังกรกันบ้างแล้วไม่รู้จะเหลือเสืออีกกี่ตัวโดยโทรมาคุยกับผมถามถึงยางพาราในสต็อกของภาครัฐว่าในประเทศจีนมีข่าวออกมาว่ากำลังจะปั่นเป็นกระแสว่ารัฐบาลไทยกำลังเอายางในสต็อกมาขายนั่นเองผมตอบกลับไปเลยว่าไม่มีการขายยางในสต็อกของรัฐเข้าสู่ตลาดยางอย่างแน่นอนยืนยันและนอนยันได้เลยครับ เพราะผมเป็นหนึ่งในคณะกรรมาธิการติดตามและเสนอมาตรการแก้ไขปัญหาราคายางและรักษาเสถียรภาพราคายางพาราโดยมีท่านอลงกรณ์พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร เป็นประธานนั่นเองได้หยิบยกประเด็นนี้มาพูดกันตลอดและในคณะกรรมการเคลื่อนไหวเครือข่ายสถาบันเกษตรกรการยางแห่งประเทศไทยระดับประเทศนำโดยท่านดร.ธีรชัยแสนแก้วอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานเราได้พูดคุยกันในคณะกรรมการตลอดว่ายางพาราในสต็อกจะเป็นฝันร้ายของพี่น้องชาวสวนยางที่คอยหลอกหลอนตลอดเวลานั่นเอง สรุปก็คือที่ผมนั่งเป็นประธานกรรมการในหลายๆคณะที่ว่าด้วยเรื่องยางพารามีความเห็นตรงกันในการบริหารจัดการยางพาราในสต็อกของภาครัฐจำนวนทั้งสิ้นก็คือ 104,000 ตัน คือ 1. ไม่ให้เอายางพาราในสต็อกออกมาขายในตลาดทั่วไป ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อราคายางพาราในตลาดนั่นเอง 2. ให้นำยางพาราในสต็อกไปใช้หรือขายกับโครงการใช้ยางพาราในภาครัฐเท่านั้น 3. ถ้ารัฐคิดไม่ออกให้เอาไปทิ้งหรือถมลงไปในทะเลเลยก็ได้ วงเล็บข้อ 3 นี้ผมขอเพิ่มเติมเองจากแนวคิดของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางทั่วประเทศนั่นเองครับ มาถึงตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นโครงการรับจำนำหรือโครงการประกันสินค้าทางการเกษตรต่างๆที่ภาครัฐออกนโยบายมาผมมองว่าเป็นสิ่งที่ดีเพื่อช่วยเหลือแบ่งเบาภาระให้กับพี่น้องเกษตรกรเพื่อเพิ่มรายได้ไม่โดนเอาเปรียบในยุคที่การแข่งขันทางการค้าเสรีเราไม่ได้ว่าพ่อค้าเพราะการแข่งขันทางการค้ามันโหดร้ายในยุคเสรีที่ต้องการกำไรสูงสุดในบางครั้งก็ขาดคุณธรรมนั่นเองในฝั่งของเกษตรกรเมื่อพืชผลทางเกษตรตกต่ำก็ออกมาเรียกร้องจากภาครัฐให้มาแก้ไขปัญหาเห็นว่าจะเป็นวัฏจักรวนไปแบบนี้อยู่ตลอดไปนั่นเองจะเห็นว่าโครงการต่างๆที่ออกมาจากภาครัฐในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรหรือช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรประชาชนทั่วไปเป็นโครงการที่ดีทั้งหมดแต่ปัญหาอยู่ที่การบริหารจัดการของโครงการขาดการบูรณาการของหน่วยงานต่างๆเช่นเดียวกับปัญหาสต็อกยางพาราที่คอยหลอกหลอนพี่น้องชาวสวนยางตลอดมานั่นเองเมื่อราคายางขาขึ้นก็สร้างวาทกรรมออกมาว่ายางล้นตลาดยางล้นโลกเอาสต็อกยางมาพูดทำให้ราคายางพาราตกลงขอฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงรัฐบาลช่วยตรวจสอบและแก้ไขปัญหาด้านข่าวสารที่เป็นภาพลบณที่นี้ด้วยนั่นเองนะครับประยูรสิทธิ์คณานุรักษ์ประธานเครือข่ายเกษตรกรชาวสวนยางจังหวัดปัตตานีนั่นครับ เพราะว่ายางพาราไทยนี่ดีที่สุดแล้วในโลกก็ต้องขอขอบคุณคุณประยูรสิทธิ์คณานุรักษ์ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตามและเป็นกำลังใจด้วยครับขอบคุณมากครับ